สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูปลาทูต้มมะดันค่ะ วันนี้เราจะใช้ความเปรี้ยวของมะดันแทนน้ำมะนาวนะคะ วันนี้ก็มาพร้อมกับวิธีการทำที่แซ่บๆแล้วก็จัดจ้านเลยค่ะ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือปลาทูสดค่ะ วันนี้เราจะใช้ปลาทูสด2ตัว แล้วก็นำเอาเหงือกแล้วก็นำเอาไส้ของปลาทูออก ก็คือวิธีการก็คือดึงเอาเหงือกออกมานะคะ พอดึงออกมาเนี่ยจะมีไส้ของปลาทูออกติดตามมาด้วยค่ะ ก็คือไม่ต้องใช้มีดนะคะ ผ่าตรงท้อง ใช้วิธีการดึงเหงือกขึ้นมา แล้วก็จะมีไส้ติดขึ้นมาด้วยค่ะ จากนั้นก็ล้างให้เรียบร้อยค่ะ ค่ะมาดูวัตถุดิบต่อไปกันค่ะ มาดูในส่วนของเครื่องต้มยำค่ะ เครื่องต้มยำก็จะมีเป็นรากผักชี มีตะไคร้ มีข่า มีใบมะกรูด แล้วก็มีเป็นหอมแดงค่ะ แล้วก็ความเปรี้ยววันนี้ก็จะใช้เป็นมะดันค่ะ มะดันวันนี้แอดมินก็จะใช้อยู่ที่ 6-7 ลูกค่ะ แล้วก็ส่วนหอมแดงใช้ประมาณ 3 หัวค่ะ รากผักชี 2 ราก จากนั้นค่ะเราก็มาดูขั้นตอนต่อไปค่ะ ความหอมที่จะโรยในตอนท้ายวันนี้เราจะใช้เป็นใบกะเพราค่ะ จริงๆแล้วใครไม่ใช้ใบกะเพราจะใช้เป็นผักชีก็ได้ ผักชีก็ผักชีใบเลื่อย หรือว่าผักชีไทยก็ได้ค่ะ ความเผ็ดและความเผ็ดร้อนจัดจ้านในวันนี้เราจะใช้เป็นพริกแดงจินดาหรือว่าพริกขี้หนูสวนก็ได้ค่ะ ความเผ็ดก็ปรับปรุงเอาตามที่เราชอบค่ะ วันนี้แอดมินก็จะตำพริกให้เป็นพอบุบๆเท่านั้นจะไม่ละเอียดมากนะคะ มาเริ่มขั้นตอนต่อไปค่ะ ขั้นตอนนี้ให้เราตั้งหม้อใส่น้ำลงไปค่ะ จากนั้นเครื่องต้มยำทั้งหมดที่เราได้บอกไว้ข้างต้นค่ะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ จะมาปรุงรสชาติค่ะ เราจะใส่เป็นผงปรุงรสลงไป1ช้อนชา แล้วก็ตามด้วยเกลือ1ช้อนชา น้ำตาลทรายอีกประมาณ1ช้อนชาค่ะ จากนั้นเราก็จะตั้งไปเรื่อยๆนะคะ ใช้เป็นไฟกลางค่ะ ตัดมาที่ใช้เวลาต้มทั้งหมดอยู่ที่10นาทีค่ะ จะสังเกตว่ามะดันก็เริ่มเปื่อยลงไปแล้วค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะจับเวลาอยู่ที่10นาทีก็ให้สังเกตดูนะคะว่ามะดันเริ่มเปื่อยไปแล้วหรือยังค่ะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่ปลาทูลงไป จากนั้นเราก็จะปิดฝาหม้อค่ะ ต้มไปเรื่อยๆจนกว่าเนื้อปลาทูจะสุกค่ะ จากนั้นค่ะเราก็รวบรัดตัดภาพมาที่เนื้อปลาทูสุกแล้วค่ะ เราจะทำการเปิดฝาหม้อขึ้นมา ตอนนี้เนื้อปลาทูก็สุกเรียบร้อยแล้ว และขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะใส่ใบกะเพราลงไป เสร็จแล้วเราจะรอให้ใบกะเพราสลดลงไปแล้วก็ส่งกลิ่นหอมขึ้นมานะคะ แป๊บเดียวเท่านั้น เสร็จแล้วเราก็จะทำการปิดแก๊ส พอปิดแก๊สเนี่ยเราก็จะมาปรุงรสชาติกันค่ะ ปรุงรสชาติให้มีความแซ่บๆเลยนะคะ มาปรุงรสชาติกันค่ะ อย่างแรกที่ใส่ลงไปเลยก็คือพริกค่ะ ใส่พริกลงไป แอดมินจะใส่ทั้งหมดเลยนะคะ กับที่ตำไว้ค่ะ ก็ประมาณอยู่ที่ 10 เม็ด ต่อไปค่ะเราก็ใส่น้ำปลาลงไป ต่อไปก็ คนค่ะให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วก็ชิมค่ะ เอารสชาติที่เราชอบนะคะ ส่วนความเปรี้ยวของมะดันนะคะ ให้เพื่อนๆชิม ถ้าความเปรี้ยวของมะดันไม่พอให้เพื่อนๆเพิ่มเติมเป็นน้ำมะนาวลงไปค่ะ แต่ของแอดมินใส่น้ำมะดันลง ใส่มะดันลงไปเยอะแล้วนะคะ ก็คือความเปรี้ยวของมะดันพอแล้ว ไม่ต้องเติมมะนาวเพิ่มแล้วค่ะ ก็คือแนะนำค่ะ ให้เพื่อนๆปรุงไปแล้วก็ชิมไปนะคะ ปรุงไปชิมไปขาดอะไรก็เติมแบบนั้นค่ะ เมื่อได้รสชาติความแซ่บจัดจ้านแล้วเราก็มาจัดเสิร์ฟค่ะ แอดมินจะขอตักปลาลงไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะตักน้ำเติมไปทีหลังค่ะ และนี่แหละค่ะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับเมนูปลาทูต้มมะดันค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ กับเมนูนี้แล้วก็คลิปนี้ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ค่ะ และถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ และเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอให้เพื่อนๆ สนุกกับการทำอาหาร วันนี้แอดมินต้องไปแล้ว สวัสดีค่ะ